จิตพักเนี่ยคือเวลาเราสวดเพลินๆไปนะแล้วมันหายไป เคยไหมเคยมันหายไปแต่ไม่ใช่หลับนะ
เคย ครับ ครับ
หลับมันต้องสับประงก
ยังรู้ตัวอยู่
ถ้ามันหายไปมันอยู่นะ
ครับ
มันหยุดหายไปคือมัน มันไม่บันทึกอะไร
อืม
มันพัก
ครับ
จะเรียกสมาธินั่นแหละ
อยากไปทำงานในฝันบ้างนะครับหลวงตาต้องต้องทำอย่างไงครับ
สมัครเลย
สมัคร
หลวงปู่เลย
ครับ
อยากทำงานในความฝันหลวงพ่อ
อ๋อ
สมัครทุกวันนะ
ทุกคืนก่อนนอน
ใช่
ครับ
วันนี้ อยากไปทำงานในความฝันหลวงพ่อ
ครับ
แล้วก็นอนสวดมนต์ไปจนหลับ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ได้ทำ
เดี๋ยวก็ได้ทำ
เดี๋ยวก็ได้ไปแผ่เมตตามั่งไปโน่นนี่มั่งแล้วแต่
ครับ
แสดงว่า อยากทำงานกลางคืน พวกทำงานกลางคืนนะ
ครับ แล้วเขาก็ถามต่อว่าอย่างเวลาที่เราฝันว่าเราไปวัดไปทำบุญไปอย่างเงี้ยครับ เราจะได้บุญจากในฝันที่เราไปทำไหม
ทำไมจะไม่ได้ตุ๊ ถ้าบอกมันบุญได้มากกว่าที่เองไปด้วยซ้ำเพราะว่าเองไปโดย นามธรรม ไม่มีรูป
ครับ
แต่รูปธรรมเองอะนอนเนี่ย อาการของนอนกับอาการที่เองไปนะอาการเดียวกัน
อืม
ได้บุญมากกว่า เองไปอีกเองไปตอนมีคนเยอะๆเนี่ยโอ้โหใครใครเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวก็รำคาญเดี๋ยวก็โน่นนี่นั่น
อ๋อคือใจคือ
หลวงตาเคยพิจารณาเรื่องนี้นะ
ครับ
ตอนที่ฝึกกับท่านนะ ท่านบอกกลางวันเองไปทำงานเนี่ย <laughs> เองหากินกลางคืนก็แล้วกัน หมายถึงว่า ให้สร้างบารมีกลางคืนคือนอนสวดมนต์ให้หลับ มันก็ฝันไปแผ่เมตตามั่งไปทำบุญมั่งไปเทศมั่งแล้วแต่
อืมครับ
ชัดนะตุ ไปเรียนอาคมยังชัดเลย ตื่นขึ้นมายังท่องได้เลย
อืม
ชัดไหม ชัด
แล้วอย่างการที่เราจะฝันว่ามีคนมาสอนอาคมเราเนี่ยครับหลวงตาแสดงว่า
ในอดีต
ในอดีต
มันมาจากอดีตเพราะเรานอนเนี่ยเราไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่
อืม
แล้วเราไม่รู้เราจะฝันหรือเปล่า
ครับ
เข้าใจไหม
อืม
แต่เรากำหนดไปก่อนแล้ว อืมคือเราจะอยากทำงานในความฝัน เราก็สวดมนต์กำหนดท่านไง เข้าใจไหมแล้วท่านก็พาไปเองไปตามคลื่นที่เราชอบนั่นแหละ
ครับ
คลื่นที่เรามีบันทึกไว้ในอดีตนั่นแหละ
ครับ
มันไปตามนั้น
แล้วอย่างถ้า ถ้าคืนนี้ได้ไปทำงานในความฝันแล้วตื่นเช้ามาต้องมีวิธีการอะไรต่ออย่างเนี้ย
มันก็ต้องดูว่าเราไป แบบไหนแต่จริงๆนะท่านให้แผ่ย้อนหลัง
แผ่ย้อนหลัง
ใช่
ในความฝันที่เราฝันคืนนั้นๆอืม
ใช่ แต่ย้อนหลังไป เพราะเราบันทึกอยู่แล้วเราจำได้อยู่แล้วนะ
การแผ่ย้อนหลังที่หลวงตาบอกก็คือตื่นขึ้นมาให้เราสัพเพอย่างนี้นะครับ
ใช่ สวดมนต์ไปสัพเพไปแล้วแต่ สวดมนต์ก็ได้ แต่ไปด้วยสวดมนต์ไปด้วย
อย่างตอนตื่นนะครับหลวงตาหลวงตามีข้อแนะนำยังไงไหมครับว่าตื่นมาควรจะทำอะไรบ้าง ถ้าเอาจากจะบันทึกบุญอยากจะเก็บบุญจริง
ถ้า ถ้ามันชินนะ
ๆครับ
ตื่นมันก็นะโมแล้วล่ะ <laughs> ถ้ามันชินจริงๆนะตัว
อืม
นะโมพุทธายะแล้วล่ะ
ครับ แล้วต้อง
ถ้าไม่ชินก็ต้องเปิด บทสวดพอตื่นขึ้นมาบทสวดกอกหูแล้วตามบทสวดไป
ครับ แล้วมียังไงต่ออีกไหมครับ
อ้าวกำหนดได้นี่ทุก
ครับ
สมัยที่ฝึกนะ ไม่ต้องใช้ นาฬิกาปลุกแล้วทุก ไม่ใช้นะ
อ๋อ
ว่านอนปั๊บพรุ่งนี้หกโมง นะโมพุทธายะแล้วหลับไป ฝันมั่งไม่ฝันมั่งแล้วแต่ไปทำบุญมั่งอะไรพอหกโมงมันจะมีความรู้สึก
อืม มันจะตื่นตรงเวลานั้น
ตื่นนะ
ครับ อืม
คือเรากำหนดเรา เราได้ไง กำหนดทิศทางได้
ครับ บังคับได้
ทุกทุกอย่างมันต้องฝึกนะตัว <laughs> มันไม่ฝึกเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
<laughs> ไม่ใช่กูจะนอนกับจิ๊กจิ๊กนอนแล้วนะจ้าอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
อันนั้นมันโลกแล้ว <laughs> จะกินกันถ่ายรูปนะ กิน ที่เห็นเห็นนี่นะ เวลาเราไปไหนเขาถ่ายถ่ายถ่ายอะไรวะ
ครับ และที่หลวงตาว่าตื่นมาต้องกราบพระถวายชีวิตต้องอะไรโมทนา
สวดมนต์ก่อน
สวดมนต์ก่อน
ใช่
ครับ
บางคนเขาก็อธิษฐานก่อน แล้วถึงมานั่งคุกเข่าแล้วถวายมองภาพแล้วถวายชีวิต แล้วก็อธิษฐานเรื่องราวในชีวิตของเรา จุดใหญ่จุดเล็กจุดน้อยอธิษฐาน จุดไหนได้แล้วก็เพิ่มเวอร์ชั่นเข้าไปเรื่อยๆ เดือนนี้ได้น้อยกว่าเดือนหน้าก็ต้องเพิ่มไป
ครับ อืม
เพิ่มปริมาณของการอธิษฐาน
ครับ
ทีนี้อธิษฐานก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ตามเหตุที่เราทำ
ๆถูก
ครับอืม
ฐานอาชีพที่เราทำอะไร
ครับ การบันทึกบุญ บันทึกได้ยังไงอย่างไรบ้างครับ
ตาหูจมูกลิ้นกาย คนที่สวดมนต์ประจำ แผ่เมตตา โมทนาบุญบันทึกบุญน่ะ ตรงนี้บันทึกนานๆเข้านานๆหลายปีเข้าพออายุมากขึ้นนี่ พวกนี้จะมีมีมีชีวิตอยู่กับบุญนะทุก ชีวิตเขาจะเป็นชีวิตที่บวก
อืม ครับ
อารมณ์บวกไม่มีอารมณ์ลบ พออารมณ์ไม่ดีเขาจะเปลี่ยนมาเปลี่ยนทันทีแล้วเปลี่ยนมาบวก จะสังเกตได้หน้าตาจะผ่องใส
ครับ
อืม ดูไม่แก่
ดูไม่แก่
ดูดูไปดูมาเอ๊ะ อายุน้อยๆแต่ดูไปดูมาเอ๊ะแก่ประมาณนี้แหละ
อ๋อบางทีก็แก่บางทีก็เด็ก
ถูก
ครับ
ตรงนี้อารมณ์ดี
อ๋อ
เพราะมีชีวิตอยู่กับบุญไง
ครับ คือเปลี่ยนขึ้นไว
ใช่
ไม่
ท่านบอก
อืม
โลกมัน มันมารอบทิศทาง
มันพร้อมมาหาเราอยู่แล้ว
ถูก
ครับ
แต่ถ้าเราอยู่กับบุญเนี่ยอยู่กับพระเนี่ย มันไม่มีช่องทางจะเข้ามา
อืม
เพราะอารมณ์ไม่ดีเราก็เปลี่ยนมา
ครับ
มันก็ไม่มีแล้ว ถ้าอารมณ์ไม่ดีนานๆเข้าคลื่นที่ไม่ดีแถวนั้นมาที่เราหมดเลย
อืม
ลองคิดดูเลยไปไหน มาไหน
เป็น ก็เป็นบุญเป็นประโยชน์
ถูก
อืม
เพียงคนเห็นเขาก็มีสุขแล้ว
ครับ
เพราะเข้าใจในบุญไง บุญไม่ใช่ของเราเนี่ย
บุญไม่ใช่ของเรา
ใช่ เขาเอามาในโลกเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านทิ้งไว้คนที่มีบุญก็ทิ้งไว้เขาเอาไปด้วยไม่ได้ อย่าเอาบาปมาก็แล้วกัน เอาแต่บุญ
ครับ
เอาก็ถูกแล้ว
อืม
ไม่ต้องคิดหลายชั้นหรอก
การเอาบุญมาหมายถึงว่า
แล้วก็สวดมนต์ไป แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไว้ คลื่นเดียวกันนะเวลาเราสวด มันก็มา
ครับ
มาที่เรา มันก็ไป ไปตามมนุษย์ไปตามสัตว์ไปตามวิญญาณ เข้าใจไหม
ครับ
อ่ามันก็ทำได้ตลอดเวลา
คือนำเข้ามาแล้วต้องแผ่ออกไปด้วย
ถูก ต้องแบ่งปัน
แบ่งปัน
ใช่
ครับ
ให้ไม่อั้น
อ๋อ
ให้ไม่มีประมาณ ให้จนตาย
ครับ
ตายแล้วให้ไม่ได้ เพราะไม่มีรูปมีแต่นามธรรม
ครับ
พอตายปั๊บมันก็ย้อนเลย รีเลย์กลับเลย
ครับ
แต่ท่านไม่ให้รีเลย์กลับ ตายปั๊บเกิดปุ๊บเลย
อืม
นี่ มันก็ ขึ้นไปนู่นเลยนะ
ครับ
มันไม่กอกลับแล้ว <laughs> ไม่เกิดแล้ว พอโตขึ้นทำใหม่
ก็ต่อเลย
เออต่อเลย
ครับ
เลี้ยงชีวิตโดยบุญ
ครับ
นะโดยบุญเนี่ยที่ตัวเองทำเนี่ย ไม่เลี้ยงเอามาเอาชาติที่แล้วมาเลี้ยงนะไม่ใช่ชาตินั้นแหละ
ครับ เพราะอย่างการแผ่เนี่ยครับหลวงตาเราสามารถแผ่ได้ตลอดเวลาเลยเนี่ยหรือว่าต้องแผ่ตอนเฉพาะตอนสวดตอนสัพเพ
ไม่ได้ แผ่ได้ตลอดเวลา ที่เขาเห็นรูปและนามของเรา
อืม
เขาเห็นเขาก็น้อมมาแล้ว ตัวอย่าลืมว่าวิญญาณที่มีทุกข์เนี่ยเขาเห็นนะเขาน้อมนะ
ครับ
เพราะเขารู้ว่าเราอธิษฐาน แผ่บุญตลอดชีวิตนะ
อืม
เขารู้นะ เมื่อก่อนที่ฝึกอ่ะ คนไปให้ทานที่ถ้ำ ไม่ใช่ที่วัดเมื่อก่อนเนี้ย ท่านให้ดูอ่ะ คนบางคนเนี่ยไม่ให้
ไม่ให้
ไม่แผ่
ครับ
บอกเสียดายบุญตัวเอง
กลัวหมดไหมครับ
เออกลัวหมด เขาน้อมมันก็ไม่ไป
ครับ
ห่วงบุญนะในลองคิดดูด้วย <laughs> ท่านถึงสอนบอกเองอย่าไปห่วงบุญนะ
ครับ
เองแผ่มากเท่าไหร่มันยิ่งมากเท่านั้นไม่มีประมาณท่านว่า
อืม อย่างนี้หมายความว่าทุกคนควรที่จะอธิษฐานแผ่บุญตลอดเวลา
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ใช่ บางทีเราลืมเดินไปเดินมาหยอดตู้ก็เป็นบุญนะถูก
อ๋อคือหยอดปุ๊บทำบุญเมื่อกี้ทำบุญแล้ว
ใช่ ใช่
แต่ลืมแผ่แต่เราอธิษฐานไว้แล้ว
ใช่มันไปแล้ว
อืม
มันเพิ่มความสว่างเข้าไป
ครับ
อย่างเราไป กราบพระเนี่ย เราไป นึกถึงพระนึกถึงหลวงปู่นึกอะขึ้นขึ้นมาที่เราแล้วนะ แผ่ได้แล้วนะ
ครับ
วิญญาณเขามารับจากเราได้แล้ว
อ๋อแค่กราบพระ
มันไปหมดแหละทุก
ครับ
แต่มนุษย์ไม่รู้แค่นั้นเอง
อ๋อ
ถ้ารู้นี่ ไม่มีใครไม่ทำหรอกเพราะว่า ร้อยปีสี่หมื่นวันเนี่ย
ครับ
มันทำได้ตอนมีรูปมีนามคือตอนมีชีวิตอยู่เท่านั้น
อืม
อ้าวก็จริงนะ
ครับ
เนี่ย คนคนที่มีเวลา คือคนที่ บันทึกบุญได้ดี คนมีเวลาคือนักบวชนักปฏิบัติธรรมพวกนั้น ไม่ไม่เอาเวลาอย่างอื่น บันทึกบุญอย่างเดียวแล้ว
อ๋อเพราะไม่มีภาระแล้วนะครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายเป็นบุญอย่างเดียวครับ
ครับ
อย่าไปสนใจ
อืม
แค่นี้ก็ ใช้เวลาไม่กี่ปีแล้ว จะรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์ไหม
วัดได้จากอะไรบ้างครับ
อ้าวความรู้สึกไง
ความรู้สึก
ความคิดไง
ความคิด
ใช่
อืม
คิดอะไรเป็นเป็นอย่างที่คิด
ครับ
พูดอะไรก็เป็นอย่างที่พูดนะ
อืม
มันอยู่ที่การฝึกฝนนะทุก
อย่าง ครับ
ใช้ความอดทนหน่อยถ้าอยากเข้าใจ ถ้าไม่มีความอดทนเราทำไม่ได้หรอกนะ
ครับ อย่างมาที่นี่เห็นหลวงปู่ห้าเมตรนะครับแต่ว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างวันนั้นนะครับ ถ้าอยากมีบุญด้วยกับองค์หลวงปู่องค์นี้นะครับ
ก็ฝากบุญไว้กับท่าน
อืม
ฝากรูปลักษณ์หลวงพ่อไว้ทุกรูปลักษณ์ในโลกเนี่ยมีคนสร้างที่ไหน หนูมีส่วนในบุญที่นั่น
อ๋อ อธิษฐานรวมแบบนี้ได้เลย
ใช่
ครับ อืม อารมณ์พรหมนะครับหลวงตาเขาอยากให้หลวงตาอธิบายหน่อยครับว่ามันมันเป็นยังไงทำยังไงถึงเข้าถึงพรหมนะครับ
อารมณ์ของพรหมคืออารมณ์ไม่รำคาญนะทุ
ครับ ครับ
ถึงรำคาญก็ไม่นาน ถ้าฝึกต่อมันก็จะหยุด
อืม
มันเบาแล้วเนี่ย แต่เราสวดเป็นเพลินๆไปเนี่ยมันจะเบา
เบา
มันจะไม่รำคาญแล้ว พอเริ่มไม่รำคาญเริ่มนิ่งละจิตมันนิ่งแล้ว
มันนิ่งมันก็หายไปครับ
ถ้าฝึกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยคือฤทธิ์ละ
อืม
แต่หลวงตาไม่ได้ฝึกต่อ
ครับ
เพราะฝึกต่อไปมันนิ่งเนี่ย มันไม่ได้เลยเลย ไม่มีอะไรเข้ามาได้เลย กูพักอย่างเดียวเลย
ครับ
มันไม่มีข้างหน้าข้างหลัง มันพักโต๊ะ ขึ้นไม่มาแล้ว ขึ้นนิ่งเลย มีความสุขนะ
ครับ
สุขด้วย ที่เขาบอกมีความสุขสุขอื่นทั้งความสงบเพราะสงบนะ แต่ถ้าสวดเพลินเพลินเพลินสวดให้มันเพลินแบบ ไม่รำคาญนะสวดเพลินนะ มาแล้วมันไปมันมาแล้วมันไป เข้าใจไหมทุก
ครับ
เอออย่างสวดเพลินๆมาเนี่ยมันก็ไปตามที่เราคิดตามที่เราเห็นนั่นแหละ
อืม
ตามที่เราทำก็ไป คลื่นมันมาแล้วมันไปไง
มาแล้วไปไม่ได้มาแล้วอยู่กับเราคนเดียว
ถูก
ครับ
มันก็สว่างมาก
อื
พอนำคลื่นมาที่เรา
ม
หลวงตาถึงไม่ไม่นิ่งไง
ครับ อย่างนี้ยังสวดมนต์หนึ่งรอบนะครับหลวงตาเราควรจะต้องนึกคิดอะไรบ้างครับในในหนึ่งชั่วโมงครับ
เกี่ยวข้องกับเรานี่แหละ จะเป็นงานจะธุรกิจจะเป็นเจ็บป่วยพวกนี้ เพราะจิตเราควบคุมมันอยู่นะ
ครับ
น้อมบารมีท่านละมาปรับ ปรับธาตุเรา ตัดสายใยของกรรม
อืม
ที่มันเป็นสายใยเอ๊ะโรคมันยังไม่หายสักที
ครับ
มันต้องมีสายใย เข้าใจไหมมีสายใยแห่งกรรม
อ๋อ ครับ
กรรมในอดีตมันระยะเวลาของกรรม มันยาวนาน ไม่หายสักทีก็แสดงว่านานนะ แล้วต้องตัดสายใยมัน แล้วก็กินยาให้แผลมันหาย
อืม อ๋อคือสามารถนึกคิดในในเรื่องราวของเราในความเจ็บป่วยได้
ได้
บางคนเขาคิดว่าต้องอยู่กับภาพหลวงปู่อย่างเดียวต้องอยู่กับบทสวดอย่างเดียวเงี้ยครับ
อยู่อย่างเดียวได้ยิ่งดี
อ๋อ
เพราะจิตไม่ไปไหนแล้วมันก็ปรับธาตุ
ครับ
จิตเราอยู่กับท่าน ธาตุเราก็ต้องอยู่ เพราะ จิตเราควบคุมธาตุเราอยู่ ใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
เพราะนั้น ถ้าตุ๊นึกถึงท่านบ่อยๆนะ คนก็จะเห็น เรา ท่านซ้อนเราอยู่
อืม
มันมีสองร่าง
ครับ
ได้ทุกคน ไม่ต้องแย่งกัน ใคร ใคร บ่อยๆ ไม่ใช่ว่าโอ้หลวงปู่ไม่มาหาหนูเลย
อืม
ไม่ใช่
ครับ
ท่านไปได้ทุกคน ท่านบอกหลวงตาไว้แล้ว
<laughs>
หลายครั้งบอกมนุษย์ในโลกเนี้ย ถ้าเชื่อท่านนะเอาบารมีท่านเนี่ยมาสร้างบารมีได้เลย
อืม
เนี่ยเหมือนกับที่บอกนะ
ครับ
อยากทำงานในความฝันสมัครเลย
อืม
สมัครกับท่านเลย
เพราะมีคนเข้าใจว่าอย่างหลวงตานึกถึงหลวงปู่บ่อยนี่หลวงปู่จะมีคิวว่างมาหาหนูเหรออะไรเงี้ย
โอ้โห ไม่ใช่ตัว หลาย หลายคนที่หลวงตาเจอเนี่ย หลวงปู่ก็อยู่อยู่กับเขานั่นแหละ ท่านบอกเขาอยู่ทุกที่แหละ ที่คนนึกถึง
ครับ คือใครนึกถึงหลวงปู่หลวงปู่ก็ไปหาคนนั้นเนี่ย
ใช่
อืม
ถ้าไม่นึกท่านจะมาเลย แต่ถ้ามีรูปลักษณ์ท่านท่านมาอยู่นะ คอยรูปลักษณ์ท่านไว้ท่านมาอยู่นะ
ครับ
เพราะมีรูปท่านไง บารมีท่านก็เพิ่มขึ้นก็มาที่รูปนะ
ครับ
เพราะบารมีท่านเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะ
อืม
เพราะมันมีรูปเพราะมีคนทำมีคนสร้าง
ครับ
มีคน มันจะเข้าใจยากหน่อยนะ
อันเนี้ยครับเขาถามว่าเขาได้พระที่มาจากลูกศิษย์หลวงตาทำเนี่ยครับเขาเลยถามว่า ต้องเอาไปเข้าพิธีอธิษฐานปลุกเสกเพิ่มไหมหรือว่าสามารถมาห้อยคอได้เลยเงี้ยครับ
โอ้โหห้อยคอได้เลยคุยกับท่านได้เลย เพราะมันเป็นรูปลักษณ์ของท่านไม่ใช่เป็นรูปลักษณ์คนทะคนทำคนทำเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันเป็นเหตุที่ทำ พอสร้างรูปหลวงปู่เนี่ยบารมีท่านก็เข้าไหมล่ะเข้า
ครับ
แล้วบารมีอันน้อยนิดของเราเนี่ยที่ทำท่านเนี่ยมันเป็นเหตุก็เป็นแหมะอยู่กับท่านเนี่ยเอง
อืม
เพิ่มแล้วก็ไปหน่อยแน่
เพิ่ม
ประมาณนั่นแหละ
ครับ อืม
เข้าใจไหมเนี่ย
คือมีรูปลักษณ์ไหนก็มีพลังงานของรูปลักษณ์นั้น
ใช่
อืม
อย่างช่วยกันทำก็มีหลายหลายขึ้นหน่อย
อ๋อ
อย่างพระเนี่ย อย่างรูปร่างหลวงปู่เนี่ยช่วยกันมาหิ้วปูนเนี่ย พวกทั้งหมดน่ะนะทุกมาในเนี่ยหมดนะ มีสวดหมดแล้ว กับพวกที่สวดอยู่ข้างนอกด้วยอยู่ในเว็บอยู่ไปหมดแล้ว
ครับ ไปหมด
ใช่ พวกที่อธิษฐานย้อนหลังก็มาอีกอ่ะ
ก็มาอีก
ใช่
อืม อย่างนี้เท่ากับเวลาสวดหลวงปู่องค์นี้ก็กระจายไป
มันกระจายตลอดเวลาละทุก
ทั่ว อืม
กระจายตามภพภูมิตามโลกวิญญาณทั้งหลาย
ครับ
เพราะมีรูป
เพราะมีรูป
ใช่ รูปไม่เคลื่อนไหวแต่นามธรรมเคลื่อนไหว
ครับ
มันต้องเข้าใจเรื่องรูปกับนามโดยจริงๆอย่างรูปเราเนี่ย เคลื่อนไหวอะไรไม่รู้ สารพัดเรื่อง
ครับ
เดี๋ยวก็หงุดหงิดมั่งเดี๋ยวก็โน่นนี่มั่งเคลื่อนไหวจิตเคลื่อนไหว ใช่ไหมกายก็เคลื่อนอีก
ครับ อืม เพราะหลวงตาบอกว่าสร้างรูปแล้วต้องสร้างนามด้วยบางรูปสร้างแต่ไม่มีนามธรรมเนี่ย
ไม่มีการสวดมนต์ไม่มีการอธิษฐานนะ
คือเกิดจากคนอธิษฐานไม่เป็นหรือไม่ได้อธิษฐานรูปลักษณ์นั้นไว้
ไม่มัน มันมันไม่เข้าใจนะ ไม่ได้เรียนนะ
อืม
จะเอาบุญอย่างเดียวนะ
เอาบุญอย่างเดียว
ใช่เอาบุญจากการสร้างรูป
แล้วก็จบไป
ใช่ก็ได้นะ แต่ความสว่างมันก็ได้ มันทำเหมือนกันมันได้ก็ต่างกันนั่นแหละ มันอยู่ที่
อืม
มันอยู่ที่ความ ความรู้อ่ะ
เทคนิค
มันอยู่ที่ความฉลาดว่า
ครับ
ต้องไปกินปลาทุก กินปลาได้ฉลาดหน่อย
ครับ เพราะหลวงตาเคยบอกว่าอย่างไปบางที่เราเห็นพระพุทธรูปเนี่ยบางองค์เนี่ย ท่านดูหมองหมองเงี้ยครับ
เทวดาเสียท่านก็มองมองเพราะว่า คนที่สร้างไม่ได้อธิษฐานอะไร
อื
ไม่ได้อธิษฐานเป็น
ม
กระแสเดียวกันกับรูปลักษณ์ที่เป็นพุทธะ ทั่วแผ่นดินอะไรประมาณนี้
ครับ
พอรูปลักษณ์เป็นกระแสเดียวกันกับทั่วแผ่นดินเนี่ยคนไปกราบ หลวงปู่ใหญ่ก็มา มาถึง มาถึงองค์ที่เราสร้าง แล้วก็มาได้กับเทวดาแถวนั้นด้วย
ครับ
เข้าใจไหม
โอ้
เทวดาจาตุมเนี่ยมันไปได้ไม่ไกล พวกจาตุมพวกมึงรับแลอะไรว่าไม่ไกล ไอ้ที่ไปไกลคือดาวดึงส์นั่น
ครับ
ขึ้นไปนั่นลงมามนุษย์ได้นะ
อืม
แต่ขึ้นข้างบนไปไม่ได้อีก คนที่ไปได้สุดๆก็คือพรหม ไปได้หมดเลย
ครับ
ความละเอียด
อืม
ประมาณนั้นแหละ เราถึงจะให้ท่านขึ้นพรหมไงทุกวัน
ต้องให้ขึ้นผมทุกวัน
เจอกันที่พรหม
ครับ
ต้องสวดมนต์ประจำ
อ๋อ
เวลาใครว่าอะไรก็ยิ้มยิ้ม เปลี่ยนอารมณ์ให้ไว
ครับ
เดี๋ยวพรหมหายไป เดี๋ยวอารมณ์พรหมหาย
ครับ อืม อ่าอีกคำถามครับเขาบอกว่าอยากให้ลูกเป็นคนดีเป็นเด็กดีเพราะว่าลูกดื้อมากซนมากชอบทำให้เราปวดหัวให้เราเป็นทุกข์เนี่ยฮะหลวงตา
ทิ้งดิ ทิ้งไปบวชในในวัด วัดไหนก็บวชเองก็ทิ้งไป
ครับ
มันโตแล้วมันเลี้ยงได้ก็ทิ้งไปเลยหลวงตาทิ้งมาแล้ว
อ๋อ
ไอ้ที่พูดเนี่ยทิ้งมาแล้วนะ อ้าว มันทำให้เราปวดหัวเราก็ทิ้งมัน
ครับ แต่แต่ถ้าหากว่ายังทิ้งไม่ได้ไงครับ
ก็กรรมไง เมื่อคนเนี่ย บันทึกความรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกโกรธบ่อยๆเนี่ย ท่านบอกอย่านะท่านว่าให้หนีจากอารมณ์พวกนี้นะ พอมันอยู่นานเข้านานนานมันมันชินนะ
ชิน
โลกจะกิน
โอ้
แล้วเวลาฝึกกรรมฐานในอนาคตมันแก้ยาก มันรบกวน
ครับ
มันบันทึกไว้ไง
ถึงแม้เราไม่ได้เป็นคนขี้หงุดหงิดขี้โมโหแต่เราไปอยู่ใกล้กับคนที่มีอารมณ์เหล่านั้น
มันก็ซึมมาที่เราอีกแหละ
โอ้
เราก็ไม่อยากใกล้มันน่ะ
ครับ
ใช่ไหม บางคนไม่รู้ตัวจริงๆนะทุก
ไม่รู้ตัวนะครับ
เออไม่รู้ เพราะมันชิน ท่านว่า
อืม
คำว่าเมตตาเนี่ย คำว่าเมตตาจริงๆเลยท่านว่าถ้าเองแผ่บ่อยๆนะแสดงว่าเองมีความเมตตาเองแผ่เมตตาบ่อยๆแผ่บ่อยๆสวดมนต์บ่อยๆเนี่ย เองคือเมตตา
ครับ
คนมองเองเนี่ยมันก็มีความรู้สึกดีอ่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ เมตตาไม่ใช่ไปท่องเมตตาเมตตานะไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่นะ บันทึกบุญนะทุก
อ๋อครับ
สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญพิจารณาไปวันนี้อธิษฐานอารมณ์ดีเช้า เย็นก็ต้องพิจารณาเอ๊ะ วันนี้อารมณ์ทำไมไม่ดีมันเกิดจากเหตุใดพิจารณาทุกวันอธิษฐานทุกวันพิจารณาทุกวันอ่านทุกวัน
ครับ
โอ้แค่นี้ก็ เลี้ยงชีวิตได้แล้ว ไม่ต้องไปเรียนเอาทางโลก
อืม ครับ
เนี่ยแค่เรียนเนี้ย เอาจริง
อืม
หลวงพ่อท่านบอกนี่แหละคือเลี้ยงชีวิตเองนะ
อ๋อเป็น
เนี่ยพระเนี่ยแหละสวดมนต์นี่แหละเลี้ยงชีวิตเอง
ครับ
แรกๆก็ไม่เข้าใจหรอกเออหลวงพ่อเลี้ยงชีวิตได้ยังไง
ครับ
อ้าว พอสวดไปสวดมาหลายปีก็เอาจริงนี่หว่าไม่อยู่ทำไม
ครับ
หนีดีกว่า
อ๋อหลวงตาเคยบอกว่าการแผ่เมตตาบ่อยๆนี่ยิ่งกว่าพวกเมตตามหานิยมอีกนะ
โอ้โห โคตรเลยคนที่เกี่ยวพันในอดีตนี่
ครับ
เห็นเขาสะอึกสะอื้นแล้วล่ะ น้ำตาไหลแล้ว ยิ่งมีทุกข์นี่เห็นแล้วนะไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
พอคลื่นนะ คลื่นมันในโลกเนี่ยมันมาที่เราไง
ครับ เพราะคนที่เมตตาจริงๆมันก็จะออกมาจากทั้งความคิดการกระทำคำพูดทุกอย่างสีหน้า
ถูก ถูกต้องเลยถูกเลย ไม่มีเลสไนอะไรทั้งสิ้น
อื ม ครับ
ให้อย่างเดียว
ให้อย่างเดียว
ใช่ให้บุญ
ครับ
ให้เอามาแล้วก็ให้อย่างเดียวเลย
อืม
จะไปหวงไม่ได้เพราะไม่ใช่บุญเรา
ต้องแจกอย่างเดียวนะครับ
มาจากทั่วโลกทั่วแผ่นดิน เนี่ยสตุไม่ไปไหนนะฝึกสัก ห้าปีสิบปีเนี่ย แผ่อย่างเดียวนะอย่าไปทำอย่างอื่น
ครับ
แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปนะ อารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนแต่โทรศัพท์ต้องทิ้งนะ
อันดับแรก
สิบปีนี่ทิ้งนะ
ครับ
ก็คงได้อยู่นะ
แล้วก็ไปหาที่ฝึก
หาไม่ต้องมีหาหรอกที่นี่ก็ได้
อ๋อ
ไม่หา ที่นี่ก็ได้
อืม
ที่ไหนก็ได้เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกถ้าฝึกจริงๆอ่ะ
ที่ไหนก็ได้ที่มีอาหาร
ถูก
อ๋อ
มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มก็อยู่ได้แล้ว
ครับ <laughs>